สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ทำการเมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนนะครับผม2อาทิตย์ก่อนเราทำการสั่งกล่องสุ่มของเพจเพจหนึ่งนะครับ และวันนี้เราก็ได้มาแล้วนี่ได้มาแล้วนะครับผมกล่องสุ่มราคา 1,990 บาทนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูเปิดดูเลย
อุ้ยเปิดสวยๆหน่อยเถอะ
ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ
เราแกะเอาอย่างเดียว แกะดูอย่างเดียวแกะของอย่างเดียว
โอเค มารอลุ้นกันว่า
มีอะไรบ้าง
1,990 บาทจะมีอะไรบ้าง นี่โอ้โห
กล่องสุ่มอะไรวะ
Hermès มี Hermès ด้วย Hermès Hermès
อะไรของมึง
เห็นกระเป๋า Hermès แวบๆ
Hermès หรือ Hermès
Hermès นี่ นี่ จะมี Hermès ด้วยดูสิอะไรเนี่ย
โฟม
เป็น
โฟมเช็ดเทา
พรมเช็ด้เท้า Hermès
นี่
ไอ้กล่องใหญ่ๆดีกระทะไหมวะ
อาจจะมาจากโรงเกลือ
โฟมเช็ดเท้าก็คุ้มแล้ว
นี่
ปารีส
ขอ Hermès
ของก๊อปปี้เอ้ย
อาจจะ มาจาก โรงเกลือก็ได้ตัวนี้
ของก๊อป
แล้วก็
ชาแนล
นี่
โอ้โหงามเลย
มี ชุดหม้อไฟฟ้าอะไรพวกอุปกรณ์เนาะอุปกรณ์
เครื่องครัว
เครื่องครัว
ขนมของ
มีอันนี้ด้วยมีขนมคุกกี้ขนมคุกกี้
ขนมปี๊บ
นี่
ขนม
นี่อะไร
แล้วก็เป็นพวกชุด
มีด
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 อุ้ยเออเออให้มีดเนี่ยน่ารัก
มีด
มีเซรามิก
คมดีนะ
เอาไหนอะไอโฟนอะ
โอ้ยกุญแจอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้กุญแจรถมันหรือเปล่าวะ
สุดแล้วคุณ
แล้วก็จะมีพวกขนม
พัน
มีกระดาษทิชชู่อะไรนี้แล้วก็มีแมส
แล้วก็แมสโอเค
กี่บาทวะ
แล้วก็มีมดด้วย
ไม่มีโมดค่ะ
กี่บาท
แค่นี้
โอเค
พันหนึ่ง โอ้
อันนี้เท่า